ก่อนไปชมคลิป อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะคะ
อ่าสวัสดีครับผม ก็ยินดีต้อนรับอาจารย์ทุกท่านนะครับ เข้าสู่ช่องช่างโตเพนียดเบานะครับผม ก็วันนี้ก็มีงานจะมาให้ชมอีกเหมือนเดิมนะครับผม อ่าใบนี้ก็เป็นเพนียด สองชานปรับระดับนะครับผม ก็เป็นงาน ลวดสแตนเลสนะครับผม งานสแตนเลสถักรอบกรงนะครับผม อ่าก็ รูปร่างหน้าตานะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ นี่นะครับผม อ่าประตูประตูข้างนะครับ ทรงค่อนข้างที่จะสวยนะครับใบนี้ ก็นี่นะครับคือจะถักนะครับผม อ่าสำหรับประตูนะครับก็ ประตูข้างนะครับผม นี่นะครับ กว้างนะครับผม ก็ เวลาล็อกนะครับ ก็กดลงล็อกเลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เวลาเปิดต้องดึงตรงนี้นะครับผมอาจะหลุดง่ายนะครับ ถ้าเราจะมาดึงตรงนี้มันไม่หลุดนะครับผม จะล็อกนะครับ อ่าเดี๋ยวลองขึ้นดูนะครับผม อ่าครึ่งครึ่งนะครับ ครึ่งหนึ่งพอนะครับ สำหรับตะขอนะครับผม อ่า จะอยู่ประมาณนี้นะครับ อย่าดูอ่าความ แข็งแรงของ คันฟาดนะครับผม เดี๋ยวจะลองเทสดูนะครับผม นี่นะครับ ก็อีกข้างนะครับผม ประมาณนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวจะลอง ปรับระดับดูนะครับผม ก็เหลืออีกข้างหนึ่งที่ยังไม่ได้พับเหมือนเดิมนะครับ ก็ จะเป็นฝั่งนี้นะครับที่เรา ต้องถอดชานนะครับผมตอนที่ส่งนะครับ เพราะว่ามันยาวเกินหนึ่งเมตรนะครับ อ่า นี่นะครับระดับที่สองจะอยู่ช่วงนี้นะครับ ฝั่งนี้ก็ เหมือนกันนะครับ แต่ว่าจะถอด ตอนนี้มันยังไม่พับไม่ได้พับนะครับ ก็เลยจะดึงดึงยากนิดนึง นี่นะครับ ดูรูปทรงนะครับอ๋อนี่เป็นระดับ ที่สามนะครับระดับที่สอง นี่นะครับผม คอนน่าเหยียบมากนะครับ โค้งนะครับตรงนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวลองเทสดูนะครับผม ดูนะครับว่าระดับตกขนาดนี้อ่าคันฟาดจะจะแดงไหมนะครับ นี่นะครับผม ก็ตะข่ายก็จะ เป็นถุงนะครับ จะอยู่ประมาณนี้นะครับตะข่ายนะครับ ส่วนอีกข้างก็เหมือนกันนะครับผมนี่นะครับ อ่าตรงนี้ไม่ต้องกลัวว่าจะแตกนะครับผมก็ถ้าถ้าไม่ทำด้วงในในรูปแบบนี้นะครับ ก็คือไม่ไม่ไม่หักง่ายนะครับ แต่ถ้าด้วงในระดับนี้ก็ การันตียากอยู่นะครับผม อ่าเพราะว่าข้างในก็มีฝังเหล็กนะครับนี่ครับจะมีฝังเหล็ก ฝังเหล็กเข้าอกนะครับอ่าทะลุใต้คันควงมาถึงนี่เลยนะครับ ถึงนี่เลยนะครับอ่าถึงเส้นลวดข้างล่างนี่นะครับอ่า เพื่อกันแตกนะครับก็จะมีเหล็ก ตรงนี้นะครับฝังเข้าไปนะครับแล้วก็ผ่าเป็นซีกนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับใบนี้นะครับก็ปรับได้อยู่ สี่ระดับด้วยกันนะครับผม นี่นะครับก็มีอีก ระดับหนึ่งนะครับอ่า ดูข้างหนึ่งก่อนนะครับอ่า นี่ระดับ ระดับอ่าที่สามนะครับ เนี่ยเป็นกระหังนะครับสุดท้ายนะครับอ่าจะอยู่ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวจะลองเทสดูนะครับผมว่าจะเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับ ก็ถือว่ายังเร็วเหมือนเดิมนะครับ ยังแข็งอยู่นะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับสำหรับงานใบนี้นะครับ อ่าสำหรับเพนียดใบนี้นะครับก็ อย่างที่บอกนะครับก็เป็นลวดสแตนเลสนะครับ ก็คือนี่นะครับจะถัก ถักทั้งหมดเลยนะครับรอบรอบกรงเลยนะครับผม อ่า นี่นะครับ สามสามโค้งนี่นะครับผม ก็ สำหรับงานสแตนเลสนะครับก็มี ก็ไม่หมดปัญหาเรื่องสนิมเลยนะครับก็ไม่ไม่เป็นสนิมแน่นอนนะครับ ก็ เป็นงานสแตนเลสนะครับผม อ่าสำหรับ อาจารย์สมพงษ์นะครับท่านก็สั่งเป็นหัวซ่ามาด้วยนะครับผม อ่า เป็นตัวสาย สามซี่นะครับผมสายเมืองนะครับผม นี่นะครับ ก็เอาไปก็ใช้งานได้เลยนะครับเพราะว่าผมติด ตูดไปให้เรียบร้อยนะครับอ่า ตัวนี้ก็ปรับได้นะครับผม นี่นะครับ อ่า อยู่ประมาณนี้นะครับ ก็สองซีกหน้าหลังก็เหมือนเดิมนะครับเป็นเล่น การตรงนะครับตัวนี้ก็ปรับระดับก็จะเล่นเป็นแนวนี้นะครับ อ่าก็จะประมาณนี้ครับผม ลวดลายข้างในก็ เหมือนเดิมนะครับอ่า นี่นะครับ ก็นี่ก็ใส่หอยไปให้ด้วยนะครับผม ก็พอได้ใส่อาหารให้นกนะครับผม ก็สำหรับคอนใบนี้ก็เป็นคอนไม้แจงนะครับอ่า คอนไม้แจง ก็ถือว่าโค้งสวยงามนะครับผม น่าเหยียบนะครับ อ่าก็ สำหรับคลิปนี้นะครับก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับผมอ๋อสำหรับอาจารย์ท่านไหนที่ สนใจเพนียดนะครับก็สามารถติดต่อกันเข้ามาได้เรื่อยๆนะครับผม ส่วนเบอร์โทรนะครับเดี๋ยวผมจะให้เป็นอยู่ทิ้งไว้ให้ด้านล่างของคลิปนะครับผม อาจารย์ท่านไหนสนใจก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามกันได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นหัวส้าวหรือว่าเป็นเพนียด หรือว่าตะข่ายนะครับผมก็ ลองโทรกันเข้ามานะครับก็ผมจะได้สารหรือว่าจัดส่งให้นะครับผม อ่าสำหรับไม้เส้าก็มีนะครับผม อ่าผมก็มีไม้เส้ามาแบ่งด้วยนะครับผม ก็สำหรับอาจารย์ท่านไหนที่สนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ อ่า สำหรับ สุดท้ายนี้นะครับผมช่างโตนะครับก็ต้อง ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผม และที่สำคัญนะครับก็อย่าลืม กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ผม ช่างโตนะครับขอลาอาจารย์ทุกท่านไปเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวเรามาชมคู่แฝดคลิปหน้ากันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ